แล้วอีกเรื่องเขารู้ไหมคะว่าเขาแบบเป็นทายาทหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมคะ
เป็นคุณหนูหมื่นล้าน อืม
โอ้เราก็คงไม่ได้แบบว่า ไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น เรื่องฐานะเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เด็กเขาก็เด็กเกินไปอะเนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ให้เขา เป็นไปตามวัยของเขาค่ะ ให้เขาอยู่กับ คนได้ทุกแบบ จะพาเขาไปทานแบบร้านข้างทางบ้าง ร้านที่มัน
บรรยากาศดีๆบ้าง
ดีบ้าง ก็ให้แบบ ได้หมด ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะก็พยายามอยากให้เขาแบบได้หมดนะแบบว่าเจอสถานการณ์ไหนก็ขึ้นได้ลงได้แรกๆเขาก็จะบ่นว่าร้อนแหละ ใช่เพราะมันไม่มีแอร์ใช่ไหมคะก็เราก็บอกมันก็ปกติร้านบางร้านก็มีแอร์บางร้านก็ไม่มีแอร์แล้วก็ร้านนี้อร่อย ทำไมจะไม่มากินละอะไรเงี้ยก็ร้านเป็นร้านอร่อยแม่ชอบก็พาลูกอยากพาลูกมากิน
เป็นไงบ้างหลายคนไม่เชื่อว่าเรามีลูกแล้ว
โอ้ไม่เชื่อเลยเหรอ
สองคนแล้วด้วย
ใช่เพราะว่า สองคนแล้วก็มัน เป็นยังไงบ้างหลายคนทักไหมว่าเอ้ามิว
หุ่น
ก็
ก็คือยังเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ก็มีลูกแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ยังดูแลตัวเองอยู่ใช่เราก็แบบยังต้องให้เวลากับตัวเองในการแบบออกกำลังกายทานอาหารดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากแบบเอาเวลาที่ไปรับส่งไปเล่นกับลูกแล้วนะคะใช่แล้วก็มิวก็กลับมา ทำงานแล้วด้วยมันมีถ่ายหนัง
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ดู เร็วๆนี้ค่ะ
ตัดสินใจยากมากกว่าจะกลับมารับงาน
ตัดสินนานไหมกว่าจะกลับ
ตัดสินใจนานไหมเหรอคะ ไม่นานนะคะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าพอเรามีลูกคนที่สองไปสักพักก็เริ่มรู้สึกแบบคิดถึงการแสดง แล้วก็ตอนนั้นก็แบบมี ติดต่อมาหลายโปรเจกต์มากเลยค่ะก็ ใช้เวลาในการเลือกว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนอยู่พักหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่โปรเจกต์นี้ที่มันรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันลงตัวด้วยเรื่องของเวลาด้วย แล้วก็ทีมงานผู้กำกับ แล้วก็ด้วยตัวเนื้อเรื่องเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรามองหาอยู่ในตอนนั้น
ต้องขออนุญาตสามีอยู่นานไหมคะว่าจะให้หรือว่าเป็นความเห็นของเราอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย สามีค่อนข้างจะให้เขาเรียกว่าอะไรให้พื้นที่เราในการตัดสินใจ ทำอะไรต่างๆค่ะก็แค่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปทำแล้วก็เหมือนคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องแบบ manage ไปรับไปส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดการได้
มันต้องจัดสรรยังไงเพราะว่าลูกก็คนกำลังโตอีกคนนึงก็อยู่ในวัยเรียนรู้
ใช่ค่ะก็จะมี ปู่ย่าตายาย <laughs> แล้วก็น้องสาวมิวที่แวะเวียนกันมาช่วยดูในวันที่มิวมีถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เขาไปไว้บ้านคุณยายเขาก็สนุก happy ก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบจะต้องห่วงเขาในวันที่เราไปทำงานอะไรเงี้ยก็ทำงานเต็ม
อย่างพอกลับมากองถ่ายครั้งหนึ่งหลังเราหายไปนานมากมันต้องเคาะสนิมไหมหรือว่ามันปุ๊บ ได้เลยเพราะว่าเราในใจอยากทำ
ก็เคาะบ้างเคาะนิดหน่อย <laughs> ก็มีเคาะนิดหน่อยนะคะคือมันก็จะมีแบบช่วงเวิร์กช็อปอยู่แล้วที่มันจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรปรับจูน character ให้เข้ากับ character ในหนังอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงนั้นแหละก็จะเป็นช่วงที่เราได้มาเหมือนแบบมาเคาะ แล้วก็ได้เหมือนฟื้นฟูความทรงจำ เกี่ยวกับการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วมิวว่า ความรู้สึกมิวนะในการกลับมาถ่ายมิวก็สนุกมากนะคะแบบเวลาไปกองเลยมันก็จะมี energy แบบ ที่มันมีความตื่นเต้นนะคะเหมือนเราไม่ได้ทำนานใช่ไหมมันก็มีแบบความตื่นเต้นแบบอุ๊ยอยากแบบอยากไปถ่ายอยากให้เรื่องนี้แบบเสร็จแล้วอยากจะเจอแบบซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ไปก็จะรู้สึกแบบ ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นแล้วยิ่งแบบเวลา
เหมือนนักแสดงใหม่นักแสดงใหม่
อะไรนะเอาไปแสดงหน่อยแล้วยิ่งแบบเจอซีนที่แบบยากๆก็ยิ่งแบบอ๋อตื่นเต้น
อย่างการกลับไปทำงานครั้งนี้อะไรที่มันแปลกแปลกใหม่ไปสำหรับ
แล้วยัง ในยุคที่เราเคยทำ
ใช้คำว่ายุคเลย
ในช่วงที่เราเคยทำ
ในช่วงที่เรา
ที่เราเคยผ่านมา
ในช่วง
อันนี้เราจะฟังมา อะไรที่แปลกไปแบบนวดตอนเนี้ย เรื่องระบบการจัดการ ดีขึ้นนะคะแบบหมายถึงว่าเขา plan แบบ plan ก่อนเปิดกล้องเลยว่า วันไหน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 บ้างอันไหนคิวเช้าคิวเย็นทั้งวันมี night อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขา plan มาแบบจนจบเรื่องก่อนที่จะเปิดกล้องอะค่ะ แล้วมันทำให้แบบเราจัดการวางแผนชีวิตง่ายมากเลยยิ่งสำหรับแบบมิวที่ มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีข้อจำกัดในการแสดงสำหรับมาในวันที่เรามีครอบครัวมีลูก
แล้วยังไง เออ หรือเรื่องของบทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่บทอะไรอย่างเงี้ย
มีข้อจำกัดยังไงบ้าง
อืมคือมิวว่าข้อจำกัดมันก็จะคงจะเป็นไปตามวัยเราอะนะ <laughs> แล้วก็คงจะไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบรักใสๆกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตามบทบาทตามวัยของเราใช่ค่ะ
แล้วอย่างหลายคนคาดหวังอยากให้เราเล่นแบบดราม่าไม่ใช่ดราม่าแบบฆาตกรรมหรือว่าแบบซ่อนเงื่อน
เออ
อืม
อะไรเงี้ยจิตๆน่ะ
อืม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 
มิวคิดว่ามันแบบ
ได้ไหม
มิวเองมันก็อยากเล่นนะจิตๆนะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบคงท้าทายมากๆถ้ามีโอกาสได้เล่นอะเพราะยังไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบแตะความจิตเลยอะ ทุกเรื่องที่เล่นก็ยังแบบว่าสติดีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่น เล่นอะไรที่มันมีความแบบจิตจิตผสมอยู่บ้างก็น่าจะมันมือดีเหมือนกันนะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆค่ะ
อย่างมันมีคำถามหลายคนรู้สึกถามว่าลูกเรารู้ไหมว่าแม่เป็นดาราเพราะว่าถามดาราหลายคนที่เราเห็นเขาบอกลูกไม่รู้ว่าแม่เป็นดาราเป็นนางเอกด้วย
โอ้ใช่ค่ะ คือลูกไม่เข้าใจ
เอาจริงเหรอลูก
เคยใช่ค่ะแบบเคย เคยเปิด ละครที่เราเล่นนะคะ แล้วตอนนั้นเปิดอกเกือบหักด้วยนะเป็นละครแบบใสๆน่ารักน่ารักแล้วนะ แล้วเขาก็เห็นฉากที่เราร้องไห้อะ เขาจะร้องตามคือเขาเหมือนเขาเห็นแม่ร้องไห้ แล้วเขายังแยกไม่ออกว่านี่คือ
การทำงาน
เป็น ใช่เป็นการทำงานเป็น อีกตัว character หนึ่งที่มันไม่ใช่แม่นะแต่เขาไม่เข้าใจเขาก็ถามวนอยู่อย่างนั้นว่าทำไมแม่ถึงร้องไห้
เออ
แม่เสียใจเหรอแม่ร้องไห้จริงไหมหรือแม่แกล้งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะวนคำถามอยู่แบบเนี้ยจนแบบเราก็ไม่ค่อยกล้าเปิดให้เขาดูเพราะว่า <laughs> เราไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแบบนอยว่าแม่แบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วจริงๆมันต้องหาวิธีในการอธิบายยังไงเขาเข้าใจว่านี่มันคืออาชีพของแม่นะ
ก็เลย มิวคิดว่าถ้าเขาโตอีกนิดนึงอะค่ะเขาน่าจะแยกได้ว่ามันเป็นอีก character หนึ่งคือมิวก็ไม่อยากบอกเขาว่าเขาก็จะถามว่า แม่ร้องจริงไหมหรือแม่แกล้งร้องไห้เราก็ไม่อยากบอกว่าเราแกล้งร้องไห้เพราะในขณะนั้นเราก็ร้องจริงๆเรื่องว่า <laughs> คือมันอธิบายยากนิดนึงมันก็เลยงั้นยังไม่ไปแบบ
เออ อ่า
แตะเรื่องพวกนี้แล้วกันก็ปล่อยแบบให้เขา เห็นว่าแม่ไปทำงานก็คือไปทำงานไม่ได้บอกว่าเป็น นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าอาชีพเราคือนักแสดงหมายถึงถ้าอธิบายว่านี่คืออาชีพแม่อาชีพ
จริงๆมิวก็เคยบอกเหมือนกันนะคะว่าแม่เป็นแบบนักแสดงอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นแม่ในจอทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เข้าใจแบบงงๆ
เขาเชื่อไหมว่าแม่เขาเป็น
<laughs> ก็
เขาไม่รู้นักแสดงคืออะไรนะ
เชื่อไหมเหรอคะเขาก็อาจ จะมีเชื่อบ้างแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจขนาดนั้นนะคะ
ว่านักแสดงคืออะไรอะไร
ว่าใช่ว่าหน้าที่จริงๆแล้วมันคืออะไร
แล้วเวลาไปไหนมาไหนคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาไม่ถามเหรอ
แม่
ใช่ก็มีเขาก็มีถามเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบมาขอแม่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่ เขาชอบพี่บิวกินอย่างเงี้ยชอบพี่วีวิโอเลตอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะคนรู้จักแม่เหมือนอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
<laughs> ก็มีคนแบบรู้จักแม่เยอะแยะเลย
คำตอบก็คือ
ใช่ เขาก็แบบ จริงเหรอเขาก็ไม่มั่นใจว่าแม่แบบสามารถมีคนรู้จักได้เยอะขนาดนั้น
ซึ่งด้วยความที่แม่เป็นไงบ้างพอได้ยิน react ของลูกแล้ว ฉันก็คือนางเอก เบอร์ต้นๆนะ
เออเอาจริงมุกก็แอบแบบ เขินๆในการบอกลูกว่ามิว <laughs> เคยเป็นแบบนั้นนะใช่เพราะมันก็ long time ago แล้วก็ลูกเขาก็แบบ มันก็ไม่รู้ว่าลูกเขาเข้าใจจริงหรือเปล่าเออแล้วก็ไม่รู้เขาจะเชื่อได้ไหม <laughs> แต่เราก็หวังว่าเขาก็คงแบบ
เออทำไมเขาไป
เขาก็คงเข้าใจสักวันหนึ่งอะค่ะเออ
เออ มีแม่เป็นนักแสดงแต่ลูกไปปลื้มทางสายนักร้องเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเขาไปฟังหรือว่าเขาเห็นแล้วยังไง
เขาจะชอบ เขาชอบเพลงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เคยพาเขาไปดูคอนเสิร์ตตอนนั้นคอนเสิร์ตแล้วคือพี่ตูนบอดี้สแลมโอ้กลับมาก็คือคลั่งพี่ตูน
อ่า
แล้วก็แบบพาไปดู พาไปดูคอนเสิร์ตพี่วีวิโอเลตก็กลับมาก็คลั่งคนนั้นคลั่งพี่วีได้ ดูพี่บิวกิ้นร้องเพลงก็กลับมาก็คลั่งคนนั้นคือเขาก็จะเหมือนเขารู้สึกว่า เวลาคนที่ร้องเพลงได้เต้นได้อ่ะ เป็นคนเก่งสำหรับเขามั้งเพราะเขาอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบปลื้มเป็นพิเศษ
แล้วอีกเรื่องเขารู้ไหมคะว่าเขาแบบเป็นทายาทหมื่นล้านอะไรเงี้ยรู้ไหมคะ
เป็นคุณหนูหมื่นล้าน อืม
โอ้เราก็คงไม่ได้แบบว่า ไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น เรื่องฐานะเรื่องอะไรเงี้ยค่ะมันก็เด็กเขาก็เด็กเกินไปอ่ะเนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ให้เขา เป็นไปตามวัยของเขาค่ะให้เขาอยู่กับ คนได้ทุกแบบ ใช่โมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากที่สุดสำหรับเขาตอนนี้อะค่ะ
แต่เหมือนมิวก็เลี้ยงเขาติดดินเพราะว่าพาไป
เขาดิ้นดินเลยตั้งแต่เกิดอะดิ้นดินเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เลี้ยงให้เขาเป็นเด็กคนนึงเลยอะค่ะ ให้ ยังไงล่ะเราก็ยังแบบ จะพาเขาไปทานแบบร้านข้างทางบ้าง ร้านที่มัน
บรรยากาศดีๆบ้าง
ดีบ้างก็ให้แบบ ได้หมด
อ่า
ใช่ค่ะไม่ว่าจะ ก็พยายามอยากให้เขาแบบได้หมดนะแบบว่าเจอสถานการณ์ไหนก็ขึ้นได้ลงได้
เออเขาเป็นไงบ้างเวลาไปสมมติไปทานร้านข้างทางหรือเป็นไงเขาปรับตัวไงหรือเขามีถามหรือมีความจอยยังไงบ้าง
เออแรกๆก็จะบ่นว่าร้อนแหละ
อ่า
ใช่เพราะมันไม่มีแอร์ใช่ไหมคะก็เราก็บอกมันก็ปกติร้านบางร้านก็มีแอร์บางร้านก็ไม่มีแอร์แล้วก็ร้านนี้อร่อย ทำไมจะไม่มากินละอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ร้านเป็นร้านอร่อยแม่ชอบ
อืม
ก็พาลูกอยากพาลูกมากินอะไรเงี้ยค่ะ
เออแม่ชอบ
อืม <laughs> แม่ชอบ
เออแสดงว่าได้ดั่งใจเลยทั้งสองคน
ก็ดีนะคะมิวว่าเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็อะไรที่เขาแบบ เกินเลยนิดนึงเราก็พยายามแบบตบเขาเข้ามาให้มันอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กแบบ สดใสร่าเริงอะค่ะแบบเป็นเด็กแบบ energy เยอะ
อ่า
active อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราคนเป็นแม่อาจจะต้องการตรงนั้นจากลูกเหมือนกัน
แล้วพอเขา energy เยอะมิว เราไปทันลูกไหมหรือว่า
อ๋อ เราก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง
เออ
เพราะว่า energy เด็กเขาเยอะแบบเยอะจริงๆไม่รู้จักเหนื่อยอะค่ะเราก็ พยายามจะให้ทันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบ เหมือนเป็นเพื่อนแบบเล่นกับเขาได้พยายามจะ drop ตัวเองให้เด็กลงให้ทันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องขอถามเรื่องคุณหลานเลยค่ะลูกของแมทได้ไปเจอหรือยังเอ่ย
อ๋อ ยังเลยค่ะก็มีคุยกันไว้เหมือนกันค่ะกับมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะไปเยี่ยมพี่แมทแต่ว่าพี่แมทก็อยากจะให้สักเดือนหนึ่งก่อน ใช่ค่ะก็อยากจะให้แบบลูกโตมาอีกนิดนึงสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมกัน
เขามีมาปรึกษาเราไหมคะฐานะเป็นคุณแม่มาก่อนเอ๊ะ
เขามีมาปรึกษาบ้างตอนช่วงก่อนจะคลอดค่ะแล้วก็ช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาลที่แบบยังจะคลอดไม่คลอดอะไรอย่างเงี้ยสักทีก็ยังแบบคุยกันอยู่เลยอะว่าแบบลูกไม่ยอมออกมาสักทีอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
ต้องรอ
enjoy กับการอยู่ในท้องอยู่
เขากังวลไหมเขากังวลเพราะว่าของเขาค่อนข้างไทม์ไลน์กว่าจะคลอดมา
อ๋อใช่ค่ะ
19 ชั่วโมง
ใช่นานด้วยค่ะแล้วก็เหมือนแบบ หลายวีคด้วยใช่ไหมคะแบบไม่ยอมออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เขาอยู่ตรงกับคุณหมออ่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ ดูให้เขาดีอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ได้ต้องไปห่วงตรงนั้นว่าไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็เหมือนได้แค่แบบส่งกำลังใจให้พี่แมทว่าขอให้แบบ คลอดง่ายๆออกมาไวๆจะได้ไม่ต้องปวดท้องนานใช่ค่ะ
รู้สึกไงพอเห็นหน้าหลานแล้วหลายคนบอกว่าบล็อกพ่อเลย
หล่อมาก ใช่หน้าบล็อกพ่อเลยค่ะแล้วหล่อมากแบบ นึกถึงตัวเองเลย นึกถึงตัวเองตอนแบบตอนลูกเพิ่งคลอดนะคะความรู้สึกนั้นเลยมันแบบ มันแบบมันบอบบางมันเห่อมันแบบว่าโอ้ยลูกเหรอเนี่ยที่แบบ อยู่ในท้องเรามา
อุ้มมา
เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะเพราะว่านั้นเขาก็ทนายเขาก็แบบหลงกันทั้งพ่อทั้งแม่
เห็น skill การเลี้ยง baby ของแมทแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเก่งเขาว่าเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะพี่แมทนะคะเขาปรับตัวเร็วแล้วเขารู้ว่าเขามี skill การความเป็นแม่สูงเห็นแบบนั้นนะว่าเขามี skill ความเป็นแม่สูงแบบเขาแบบ caring แล้วเขาดูแลคนดีเพราะฉะนั้นแค่สำหรับลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องห่วงเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ต้องเราอีกคนไหม
เอาอีกไหม
ไม่เหรอคะไม่แล้วค่ะ
สองคนพอ
เอาจริงๆนะโมเห็นเวลาคนเพิ่งคลอดนะโมแบบ เดี๋ยวจะต้องผ่าน process การ
เออ
เติบโต
ตื่นทุกแบบ2 ชั่วโมงทุก3 ชั่วโมงการปั๊มนมหนูก็โชคดีนะ แต่ว่าเราคงไม่เอาแล้ว
ของเราแค่นี้พอเลย
เออ
พอแล้วอะตอนนี้แบบ happy 2 คนแล้วก็2 คนเขาก็เล่นกันบางทีมูไม่ต้องเล่นกับเขานะคือเขาเริ่มเล่นเล่นกันเองได้แล้วอะเขาโตแล้วเราก็นั่งมองเขาแบบ เล่นด้วยกันพูดตามกันทำตามกัน ฟินมากเลยเลยแบบ
โล่งแล้ว
ในมุมคนเป็นแม่เป็นพ่อนะแบบแค่แบบเห็นเขาเนี่ยเดินตามกันแค่เนี่ยก็โอ้น่ารัก
เออ
เป็นพี่เป็นน้องที่แบบรักกันเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเป็นแม่มันแค่นี้มันแบบ
เขาดูแลกันได้
สุดละ
เต็มที่ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อย
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาปวงท่านสุขสี พอแล้วแหละ
ให้สิ้นสุข ให้สิ้นทุกข์
ให้สิ้นอวยพรเถอะ เราก็เพียรเธออวยพรเธอก็ขอให้ทุกคน
ยาวมากไม่ได้เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์
ขอให้ทุกคนโชคดีสุขกายสุขใจครอบครัวสุขสันต์ร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงรวยรวยทุกคน
ก็ปีใหม่แล้วนะคะ อะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดทุกข์นะ หรือไม่มีความสุข เรื่องของสุขภาพ เรื่องของการทำงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของใดๆก็ตามนะคะ รวมไปถึงเรื่องของ ที่กับพวกเราทุกคนกำลังรู้สึกแย่ๆอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไป แล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคนไทยทั้งประเทศ และขอให้ พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะคะ ดูแลปวงชนชาวไทยให้มีแต่สิ่งดีๆ ให้มีรอยยิ้มเปื้อนหน้าทุกคนเลยค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีนี้ผ่านไปแล้ว ขอให้สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีทั้งหลายก็ผ่านไปพร้อมกับปีเก่านี้ ปีใหม่ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เป็นยังไงคะสามสาวสามสไตล์ คนหนึ่งก็อย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็อย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ขายของอย่างเดียว คือดวงดาวจารุจินดานี่แหละค่ะ ฝากเราสามคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ